สวัสดีค่ะพี่น้อง แฟนเพจสาวน้อยเมืองยโสจ้า มื้อนี้มาทำอะไรดูซิดูซิมีหมูสับด้วยเด้อ แม่นบ่ต้นหอมผักชี มีหมูสับ มีสามเกลอผักกาดขาว แล้วก็กวอ่าอิหยังเกาะเขาเจ้าเอิ้นหยังเกาะตั้งขายตั้งโอ เออ แล้วก็มีเต้าหู้ไก่นะจ๊ะ หมู่เจ้าว่าข่อยเฮ็ดหยังเอา อ่า น้ำเดือดแล้วนะจ๊ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ หม้อทองแดงของข้อยกระโดดลงนี่คาที่กระเดวกระเดวเลยเด้อ สามเกลอลงไป สามเกลอก็จะมีสามอย่างไม่บอกว่าอะไร ทุกคนทำเป็นหมดนะจ๊ะ สูตรไผสูตรมัน สูตรค่อยก็จะมีแบบนี้แหละจ้า ทุกคนทำเป็นเหมือนกัน ใส่ผงอร่อยลงไปหนึ่งก้อน แล้วก็ใส่ผงลงไปอีก แบบแบบผงแล้วก็แบบก้อนลงไป มันถึงจะนัวนะจ๊ะ มันถึงจะแซ่บ พอใส่สามเกลอลงไปมันก็หอมห่วยๆเลย หอมห่วยๆเตะดังเลยนะคะ แล้วก็ใส่ผงเอลซ่า ถ้าไม่ใส่ไม่แซ่บเด้อ แม่นบ่พี่น้องป้องปาย สุผู้สุคน หม้อทองแดงค่อยเดือดแล้วเด้อ บุกบักบุกบักใส่สีเขียวลงไป สีเขียวนี่มาไกลนะจ๊ะ เดินทางมาจากยโสธรนะจ๊ะ ฝาเขียวๆนี่นะคะ ไปหาซื้อได้ที่ยโสธรกันเด้อ อ่า ใส่หมูสับลงไป ทำเป็นก้อนๆก้อนๆนะคะ หย่อนลงไปทำ ถ้าทำก้อนใหญ่ก็ไม่กินอีกนะคะ ต้องทำก้อนเล็กๆนะคะ ลูกสาวบ้านนี้กินยากกินเย็นจ้า อีแม่ก็หาเมนูเพื่อที่จะให้ลูกกิน วันนี้นางปวดท้องทั้งสองคนนะคะ คุณแม่พาไปหาหมอเพิ่งกลับมา หมอแนะนำว่าให้กินจืดๆนะจ๊ะ ก็เลยสั่งเมนูต้มจืดเต้าหู้ไข่ใส่หมูสับจ้า ใส่ผักกาดขาวลงไป มันถึงจะแซ่บ คุณหมอบอก ก็เลยทำตามคุณหมอเลย ถ้าไม่เสียตังก็ไม่หายนะจ๊ะ ปวดท้องนี่ นี่ ใส่ผักลงไปแล้ว ก็จะใส่เต้าหู้ลงไป ใส่เต้าหู้ลงไปนะจ๊ะ มันถึงจะเป็นต้มจืดเต้าหู้เด้อ พ่อแม่พี่น้องปังปายสุผู้สุคน ค่อยก็จะใส่มะเขือเทศลงไปด้วยเด้อ จริงๆมันมันมันบ่ใส่ดอกพี่น้อง แต่ว่าข่อยอยากให้มันงามซื่อๆข่อยก็เลยใส่ลงไป เป็นบาปศรีธัญญาขึ้นก็เลยใส่ลงไปจ้า ศรีธัญญาขึ้น ใส่ให้มันงามพะนา เออ แล้วก็ใส่อันอันตั้งโอตั้งฉายก็ว่ากันไป เพื่อให้ความหอมของต้มจืดนะจ๊ะทุกคน ใส่ลง ใส่ลงไปให้มันหอมพะนะ พากไปพากมาก็เอี่ยมเอิกเอิกเลย ยังไม่ได้กิน แต่ว่าพากแล้วก็อิ่มแล้วพะนา อันนี้ต้มจืดเมนูต้มจืดนะจ๊ะ ผักก็เปื่อยแล้ว อีแม่ก็จะมาซิม สูตรของค่อยเป๊ะ ไม่มีปรุงซ้ำจ้า แซ่บแล้ว ปรุงเช่เดียว แล้วโลดพี่น้องป้องปาย อันนี้ปิดฝาแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย